มันก็จะมีการถกเถียงกันนะครับว่าสรุปแล้วมาร์คเกฮีเนี่ยค่าเหนื่อยเท่าไหร่กันแน่ 200,000 หรือ 300,000 ผมจะบอกกับคุณว่ามันไม่สำคัญสักเท่าไหร่ <laughs> จะบอกว่ามันไม่สำคัญสักเท่าไหร่ ต่อให้ซิตี้ไปรอเซ็นฟรีมาร์เกเฮียนะครับเราก็ต้องจ่ายเงินในแพ็กเกจประมาณนี้อยู่ดี คือผมพยายามจะพูดให้มันรู้เรื่องที่สุดนะเพราะว่าผมรู้ว่าพอมันเป็นเรื่องของ ไอ้เรื่องพวกนี้มันจะแบบมันจะชวนงงได้ง่ายผมจะพยายามพูดช้าๆแล้วกันนะครับตอนแรกที่เราคุยกันว่าทำไมดีลมาร์เกฮีมันช้าเหลือเกินหรือว่าซิตี้มีสิทธิ์จะไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่าถ้าหากว่าเกฮีรออีก6เดือนนะครับเงินที่มาร์เกฮีจะได้เนี่ยนอกจากเขาจะสามารถโกงค่าเหนื่อยขึ้นไปได้อีกเผลอๆเนี่ยถ้าเขาไปอยู่กับ เรอัลมาดริดเปแอสเชหรือแม้แต่ซิตี้เองก็ตาม เขาอาจจะสามารถเรียกค่าเหนื่อยได้ถึงระดับ 350,000 หรือ 400,000 ปอนด์เลยก็ได้ด้วยศักยภาพของเขา เขาอาจจะขึ้นไปถึงจุดนั้นได้อาจจะไม่ใช่ค่าเหนื่อยแบบ base เนี่ยมันอาจจะไม่ถึง 350,000 แต่มันอาจจะมีโบนัสต่างๆที่สามารถบวกไปถึง 400,000 450,000 ได้เลยอันนี้คือรวมโบนัสนะ นั่นคือ1เงินค่าเหนื่อยบวกโบนัสนะครับ2คือค่าจรดปากกานักเตะพวกนี้เวลาได้เซ็นฟรีอ่ะมันจะมีค่าจรดปากกาซึ่งหลายๆคนไม่ทราบนะครับคือที่เขาบอกว่าเซ็นฟรีเนี่ยความจริงแล้วมันไม่ได้ฟรีนะเว้ยเงินส่วนที่จะเข้าสโมสรต้นสังกัดเนี่ยมันก็มาเข้าที่ตัวนักเตะนั่นแหละแต่มันอาจจะไม่ได้แบบ 20-30 ล้านมันอาจจะได้สัก 5 6 หรืออาจจะ10 ล้านที่จะเข้าตัวนักเตะกับตัวเอเย่นมันก็จะได้ค่าอะไรพวกนี้เป็นเงินเข้าตัวนักเตะอันนี้คือก้อนที่2 3เลยก็คือมันอาจจะเกิดการ bidding war ขึ้นก็คือ เกฮีอาจจะไปคุยกับสมมติคุยกับซิตี้ซิตี้ให้มา 300,000 เกฮีอาจจะไปบอกนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลให้ 350,000 เกฮีเอาข้อเสนอจากนิวคาสเซิลไปบอก เปเชเปเชให้ 400,000 เกฮีเอาข้อเสนอจากเปเชไปบอก มาดริดกับบาซ่าทีมนั้นอาจจะให้ 450,000 แล้วก็แข่งกันแบบเนี้ยเงินมันก็จะทบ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 ขึ้นไปนี่คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าหากว่าเกฮีรอที่จะเซ็นฟรีในตลาดรอบหน้านะครับซึ่งไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนเห็นแก่เงินอะไรนะคือใครๆก็ทำ อันนี้พูดกันตามตรงนะครับเหมือนเราเป็นพนักงานบริษัทอะไรเงี้ยถ้าหากว่าเราไปคุยกับที่นึง เราไปสัมภาษณ์แล้วกันเราไปสัมภาษณ์งานที่นั่นให้เงินเดือนเรา 25,000 เรามาแจ้งที่ทำงานเดิมที่ทำงานเดิมบอกว่าผมเพิ่มเงินเดือนให้คุณเป็น 30,000 เราไปบอกที่ทำงานใหม่ที่ทำงานใหม่บอกผมอยากได้ตัวคุณจริงๆผมให้คุณ 35,000 แล้วเราสุดท้ายแล้วเราเลือก 35,000 มันก็เป็นเรื่องปกติเพราะนี่คือโลกของการทำงาน get ปะไม่ได้แปลว่าเกฮีหิวเงินนะครับดังนั้นผมก็เลยมองว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆถ้าหากว่าเกฮีเลือก choice ที่จะรออีก6เดือนมันเป็นเรื่องปกติมากๆดังนั้นถ้าซิตี้ที่จะอยากได้เกฮีตอนเนี้ยมันจะต้อง offer ข้อเสนอที่เกฮีมองว่า มันคุ้มแหละสำหรับการที่จะไม่ต้องรออีก 6 เดือน get ไหม get ไหมตอนแรกผมก็เลยมองว่าซิตี้น่าจะยื่นที่ 250,000บวกโบนัส ผมมองว่า 200,000 น้อยเกินไปด้วยซ้ำตอนแรกแต่สุดท้ายแล้วซิตี้ได้มาที่ในราคาน่าจะประมาณ 300,000 ไม่รวมโบนัส แต่ที่มันสุดยอดกว่าก็คือซิตี้อะครับได้มาร์เกฮีมาด้วยราคา 20 ล้านปอนด์ใช่ไหม20 ล้านที่เราซื้อมาเนี่ยเราประหยัดไปได้ 15 ล้าน 15 ล้านเนี่ยครับถ้าหากว่าเกฮีได้รับค่าเหนื่อย 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์จริงๆนะตลอด 1 ปีเขาจะได้รับค่าเหนื่อยปีละ 15 ล้านพอดี แปลว่าเงินที่ซิตี้ประหยัดได้จากค่าตัวของมาร์เกฮีอ่ะไอ้ค่าตัวมันอาจจะดูประหยัดไปไม่มากนะประหยัดแค่ 15 ล้าน แต่นั่นคือค่าเหนื่อยตลอดทั้งปีของมาร์เกฮีที่ซิตี้ประหยัดไปได้ แปลว่าถ้าหากว่าซิตี้ซื้อเกฮีด้วยราคา 35 ล้านเนี่ยซิตี้อาจจะจ่ายค่าเหนื่อยได้เต็มที่แค่ 200,000 แต่ในเมื่อเราซื้อได้ถูกลงตั้ง 15 ล้าน ก็เอาไอ้15 ล้านนี่แหละมาจ่ายเป็นค่าเหนื่อยให้กับมาร์เกฮี win-win ไหม win-win ไหมเกฮีได้รับค่าเหนื่อยในระดับที่ตัวเองอยากได้คริสตัลพาเลซได้รับค่าตัวในระดับที่โอเคก็โอเคถูกลงมา 15 ล้าน จากที่ตอนแรกได้ 35 แต่ว่าเหลือ 6 เดือน 20 ล้านก็โอเค ในขณะที่ซิตี้จ่ายเงินแล้วพอเล่นแร่แปรธาตุนับดูดีๆเนี่ยซิตี้จ่ายเงินแทบจะเท่าเดิม ถ้าหากว่าซิตี้ซื้อ 35 ค่าเหนื่อย 200,000 เนี่ยเผลอๆจะแพงกว่านี้ด้วยซ้ำไป get ปะ get ปะเริ่มตามทันไหมตามทันไหมดังนั้นผมก็เลยมองว่าดีลนี้เนี่ยเป็นดีลที่ win กันทุกฝ่ายเกฮีได้เงินเยอะขึ้นคริสตัลพาเลซเนี่ยไม่ได้เสียตัวไปฟรีๆ ในส่วนของซิตี้เนี่ยก็จ่ายเงินเพิ่มขึ้นไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นถามว่าเยอะไหมก็เยอะแหละเฮีย เยอะแน่นอนแต่ว่าก็เยอะไม่ได้มากกว่าที่เราจินตนาการเอาไว้ตอนแรก ดังนั้นผมมองว่าดีลนี้เนี่ยคนที่ควรจะได้รับเครดิตไปเต็มๆเนี่ยคือ <laughs> นั่นแหละอย่างที่เราบูชาเขากันไปนะนั่นคือฮิวโก้เวียนานี่คือรายชื่อของนักเตะที่ ฮิวโก้เวียนามีส่วนร่วมในการเซ็นเข้ามานะครับโอเคแหละในช่วง winter ปีที่แล้วเนี่ยมันอาจจะมีลุงชิกิช่วยนะแต่มันก็คือหนึ่งในผลงานของฮิวโก้เวียนาก็พูดได้เต็มปากนะครับยอมรับตามตรงว่าตอนที่ลุงชิกิแกประกาศอำลาทีมนะผมเองก็มีความรู้สึกแบบ เอ๊นี่คือหนึ่งในเสาหลักของซิตี้เลยนะซิตี้เนี่ยมันมีแกนหลัก3ขานะครับแกนในสนามก็คือเป๊ป กวาร์ดิโอลาแกนในการซื้อขายก็คือชิกิเบเกริสไตน์แล้วก็ CEO นะ เฟอร์รันโซเลโนมีหัวใหญ่เป็นอามูบารักนะครับพอขามันหายไปขานึงแล้วอ่ะผมก็แอบกลัวเหมือนกันว่ามันจะเป๋หรือเปล่าคนใหม่ที่เข้ามาทำงานเนี่ยจะเข้าขากับเป๊ป กวาร์ดิโอลาหรือเปล่าจะทำงานร่วมกับเป๊ปได้หรือเปล่าโอ้โหเจอฮิวโก้เวียนาเข้าไปกูแทบจะกราบเลย คือ โอ้โหแต่ละคนดีมากแล้วก็ราคาเนี่ยสมเหตุสมผลคือจะบอกว่าถูกเลยมันก็คงจะไม่ขนาดนั้นนะสำหรับดูอย่างมาร์เกฮีก็ได้ ผมรู้สึกว่ามาร์เกฮีเนี่ยถามว่าเป็นราคาสูงไหมเป็นราคาสูงแต่มันก็สูงเพราะว่า potential เขาสูงด้วย ศักยภาพเขาสูงด้วยแล้วก็สถานการณ์มันบีบให้เป็นแบบนั้นด้วยซิ่งจัดใช่คือมีข่าวปุ๊บคุยเลยข่าวไม่ยืดเยื้ออย่างนี้ดีกว่าข่าวไม่ยืดเยื้อนี่คือนักเตะที่ซิตี้เซ็นเข้ามาตั้งแต่มกราคมปี 2025 เลยตั้งแต่เริ่มเปลี่ยนถ่ายทีมแล้ว นะครับ ก็คือซื้อนักเตะมาใหม่1ชุดเลยอะ ซื้อนักเตะมาใหม่ 1 ชุดเลยแหละผู้รักษาประตูจิโจ้ดอนนารุมม่า back four ก็ตามนี้เลยนะครับ ราคาเนี่ยมีเขียนอยู่ด้านล่างด้วยดีมากนะครับ อันนี้ดีมาก อุ้ย ถ้านับเป็นปอนด์เนี่ย มีคนที่เกิน 50 ล้านปอนด์จริงๆ แค่ 2 คน คือโอมามาโมชกับเซเมนโยนะ นอกนั้นเนี่ยอยู่ under 50 หมดเลย กอนซาเลส 50 เป้ขออนุญาตนับเป็น 50 เลยแล้วกันนะ โอ้โห เอางี้นะ คือผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถ้าผมจะเล่นเกมFC 26 เวอร์ชัน Career Mode อะถ้าผมจะต้องซื้อนักเตะทั้งหมดเนี่ย ผมต้องใช้เงินเท่าไหร่วะ ผมว่า 400 ล้านผมซื้อไม่ได้วะเอาจริงอะ <laughs> เออ 400 ล้านเนี่ยผมซื้อไม่ได้วะเอาจริงอะแต่หลายๆคนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นสบโอกาส เออ ใช้คำว่าสบโอกาสด้วยนะครับ อย่างจิโจ้ดอนนารุมม่าเนี่ย ถ้าเขาไม่ทะเลาะกับเปเชแล้วก็คงจะไม่ได้มานะ หรือว่ามาร์เกฮีถ้าสัญญาไม่หมดฤดูกาลนี้พอดีก็คงจะไม่ได้มานะครับสบโอกาสนะเซเมนโยค่าฉีกสัญญามันมาพอดีนะครับ ก็สบโอกาสรยันเชกกี้นะกำลังจะหมดสัญญาเหลือ 1 ปีพอดีราคาเลยไม่แพง ก็สบโอกาส เอสนูริก็สบโอกาสนะครับToxic ในเพจนะแบบว่ามาแซวแหละว่า โหทีมซื้อความสำเร็จ ผมก็ยอมรับเลย ใช่ครับ พวกผมเนี่ยซื้อความสำเร็จ แต่ว่าขอโทษทีที่ชุดนี้เนี่ยซื้อมาถูกไปหน่อย <laughs> แซวแซวคือแฟนบอลทีมอื่นต้องเข้าใจเว้ย คือกูโดนโขกมาเยอะ ก่อนที่กูจะมาซื้อตัวฉลาดแบบเนี้ย กูก็โง่มาเยอะเหมือนกันนะ อย่างแบบโบนี่อย่างเงี้ยนะ หรือว่าจะเป็นโจเวติกอย่างเงี้ย เมนดี้อย่างเงี้ย แต่ละตัวคือคุณต้องเข้าใจเว้ย พวกผมอะนานๆเราจะได้ของดีราคาถูก แล้วประเด็นคือตอนเนี้ยเราได้ของดีราคาถูกมาหนึ่งทีมอะขอกูมีความสุขหน่อย เออ ขอกูมีความสุขหน่อย <laughs> เออ นะ ยังไงก็เอางี้ ตอนต้นฤดูกาลนะครับ ช่วงซัมเมอร์นี่แหละนะ มีคนไปสบประมาทฮิวโก้เวียนาไว้เยอะ เพราะว่าเราเปิดตลาดมาด้วยการพลาดโฟเรียนเวียสให้กับลิเวอร์พูลไง มันก็เลยทำให้เครดิตของฮิวโก้เวียนาเนี่ยโดนเหมือนกับว่าโดน discredit ซะหน่อยอะไรเงี้ยแบบโหทำไมไม่สู้วะเงินก็มีอะไรเงี้ยแต่เนี่ยผลงานอะเออ คุณเห็นผลงานเขาไหมอะก็คนที่เคยว่าฮิวโก้อะก็ไปชื่นชมเขาซะหน่อยละกันนะครับ คือสำหรับผมอันนี้คือ masterpiece เลยนะ ผมอยากให้ฮิวโก้เวียนาจบฤดูกาลด้วยการถ่ายรูปนี้มาก แม่งจะโคตรเท่ แม่งจะโคตรเท่เลย <laughs> เนี่ยคนที่เข้ามาตลอดปี 2026 เนี่ย แล้วเอาฮิวโก้ไปยืนอย่างเงี้ย โอ้โห แม่งเท่จัด แต่คือฮิวโก้เขาเป็นdirector นะเขาไม่ใช่โค้ชเอ้ย manager เขาไม่ใช่ manager ก็คงจะไม่ได้มีภาพเท่ๆแบบนี้หรอก แต่คือโอ้โห ผมอยากให้แกมาถ่ายรูปแบบนี้มาก เพราะว่าฝีมือแกระดับพระกาฬจริงๆนะครับ ฝีมือแกระดับพระกาฬจริงๆนะ ค่าเหนื่อยระดับนี้ต้องปล่อยสโตนออกเดี๋ยวปล่อยสโตนอาเก้ออกก็ cover ค่าเหนื่อยตรงนั้นแหละครับ แล้วก็ราคา 15 ล้านที่ประหยัดไปผมอย่างที่ผมคุยนะ มันก็ cover ค่าเหนื่อย 1 ปีของมาร์เกฮีอยู่แล้วนะ